หนึ่งสองสาม นี่ฮะเล่นยันเช้าเลยครับผมตั้งแต่เมื่อเมื่อคืน วันนี้มาโมหน่อยครับคันนี้นี่หนักนะครับ แม็กแตกครับ แต่ตรงนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอา อันนี้มาใส่แทนได้นะครับ
นี่ครับ
ไปดูเท็กซัสนะครับเท็กซัส โอ้โห ศูนย์ดีอ่ะ
Okay, let's go.
เต็มแบบไหม โอ้ยใกล้อีก
นี่ครับเดี๋ยวสนามรอบบ่ายครับผม
ยังไม่หมด ยังไม่หมดมันทำไม่เต็มมาดิ
คันไหนครับสนามรอบบ่ายคันไหนครับ
คันนี้ก็โมแล้ว
คันไหนครับ มีคันไหนบ้างครับรอบบ่ายนี้
นี่ครับ
มันมีคันนี้หนึ่งคันเลยครับผมนี่ครับจับตาเลยครับเท็กซัสคันนี้ครับผม
นี่ครับดูซีครับ
ก็มีคันนี้ครับผม
ได้มา
แล้วก็อีกคันนึงคันไหนครับ
สองคันนี้ครับ
นี่ครับผม เอาครับสนามตอนบ่ายครับผมนี่ฮะ ลงไปวอร์มกันแล้วครับ ลงไปวอร์มกันแล้วครับผม กิ่งแล้วคันนั้น นะครับตอนนี้วอร์มกันอยู่ครับ ไปวอร์มก่อนครับไปวอร์มก่อนครับ
ตรงนั้นน่ะปากได้มันจะตกปากทีนะ
พร้อมแล้วครับ โห นี่ครับตอนบ่ายครับผม มีแต่ตัวโหดนะครับผม เอาครับพร้อมยังครับ
สิบรอบครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งรอบครับผม สองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบ เจ็ดรอบ
อ๋อ ตามไทย ก็
แปดรอบ เก้ารอบ
ก็สุดท้ายคือชนะ
ใครว่าหมายเจ๋ง
แซงทางโค้งครับ
ใครว่าหมายเจ๋งอะ
สิบรอบครับผม สามสองหนึ่ง หนึ่งรอบ
โอ้
สองรอบ
สอง
เอาแล้วแข่งกันสองคันครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมเข้าที่ก่อน
เอาไม่นับใหม่เลยนะ
เดี๋ยวนะ อ้าวรับเลย
ไป ต้องมีการไต่ครับ สอง สอง สาม สาม สี่ สี่
พอกัน
ห้า เดี๋ยวว่ามองไม่เห็น
สี่
นะครับนี่ครับจะเป็นการทิ้งทิ้งห่างครับ
เก้า
ไปแล้วครับเรียบร้อย
ขับไปขับไปโชว์กล้องหน่อยครับผู้ชนะ
ไปครับ
นี่มันแข่งแดกนะครับผมทางตรง มาดูกันครับสองคันนี้ครับ
ไปตรงนู้นเลย
เออมาห่างๆกันหน่อยก็ได้ครับ
ดูเลยนั่นก็ไปใส่ให้พ่อมึงชนะเหรอ
สองสาม สองสาม